อ้ายแง่งดากครับ แง่งคนลงครับอ้าวตอนนี้กำลังโตนน้ำแล้วครับเด้อโตนน้ำครับโตนน้ำแล้วครับท่านเนาะโอ้ยหลุดอีหลีละไป
แม่นบ่
เออหลุด
โอ้ยห้ามเลย
หลุดแล้วครับท่านโอ้ ลูกนี่เฝ้าครับท่านลูกนี่เฝ้า ถือแล้วหลุดครับ ตัวนี้มันคือขังแฮะกบตัวนี้แหม่ มันขังชิบหายเลย มามันไหนบ่ได้มันจะเคลียร์เว้ย
เหียมเนี่ยเหียมเนี่ยแม่ลูกพี่เหียม
เห็น
เฮ้มันต้องใส่เฮมแล้ว ซุ่มนี่เอาเขาบ้างได้ป่ะเนี่ยไปมิแต่เฮมล้วนๆแล้วป่ะเนี่ย
รอกันลงน้ำเนี่ย
<laughs> บ่ได้รอนะครับบ่ได้รอ
ลองยืนลงดู
โอ้ห้ามเลย
มันจุ่มอยู่นำกันนั่นแหละอยู่หันสาม อยู่หันสองลูกของข่อย
เดี๋ยวอาทิตย์เห็นมาแล้วเนี่ย ลีอยู่ใต้ที่ก็มีบาด
บ่อันเก่าอันเก่าข่อยสองลูก
ฮะ
อันเก่าข่อยสองลูกยิงไว้มื้อนั้นบ่ได้เอาขึ้น
เหมสองลูกสามลูกอยู่เนี่ย
เออนั่นแหละ มางวดนั้นบ่ได้เอาขึ้นหมด
โอ้ เอ้า วางสันนอกบ้าน เดี๋ยวไอ้หนึ่ง
เออ
เมื่อมั้ง
ปลา
รวบหำกูซะ เบิ่งอันนี้บัด โอ้ยของกู
มึง
โอ้เสียดายมันบัวขาวเด้
อันนี้ซ้อนสอง
โอ้ใส่ใส่ข้างนะมึง เบิ่ง โอ้ย โอ้ บ่รู้แล้วครับมึงดูโอ้ย มึงนุ่มใส่ขาตู้
อ๋อของเล่งขาเนาะ
ว้า ถ้ากูเข้าปาก <laughs> เข้าปากเข้าปากได้เลยลูก เข้าปากแล้วนะ
มันข่อยเล่งใส่ขาบักคักเนาะ
โอ้เรื่องใส่ขาบ่
แม่น
เบิ่งพี่น้อง นี่ครบตัวเดียวกันเว้ยจังได
โอ้ตัวงามเลย นั่นน่ะเห็นว่าข่อยเล่งใส่ขามาเลย
โอ้เรื่องใส่ขาบ่คนน่ะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ เข้าปากแน่มึงดู ปากกัดปาก
โพดโพ
มึง
สูตรนี้ซะนะ <laughs> ยังได้หน่อย
ยังได้หน่วย
จัดไปสามแต้มบ่ไอ้ดำมือนี่
อืม
ลูกคู่เก่ากระถิ่มไว้ก็มี